Nice ride.
Thanks.
How much?
Excuse me.
How much?
เป็นยังไงบ้างครับกับจอห์นวิกภาคที่1นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมา ดูกันว่าในจอห์นวิกภาค2เนี่ยจะสนุกและเข้มข้น ขนาดไหน ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับจากภาคที่1เนี่ย ลูกชายมาเฟียตัวแสบเนี่ย ก็ดันมาฆ่าหมาของจอห์นนะครับซึ่งเมียเขาได้ทิ้งไว้ให้และมันดันนะครับไปขโมยรถของจอห์นนะครับ
Daisy.
ถือว่าเป็นความโชคร้ายของเจ้าลูกชายมาเฟียตัวแสบนะครับที่มันไม่รู้จักนะครับ The Bogeyman นะครับ นักฆ่ามือหนึ่งขององค์กรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้จอห์นก็ตามไปเก็บกวาดนะครับล้างแค้นให้มาแล้วก็เอารถของตัวเองคืนมานะครับ ในภาค2เนี่ยก็จะเป็นภาคต่อจากภาคที่1ภาคที่1เนี่ยจอห์นถล่มคลับสเละเลยนะครับเพราะฉะนั้นในภาค2เนี่ย หลังจากที่จอห์นได้ ล้างแค้นให้กับหมาเรียบร้อยนะครับจอห์นก็ตั้งใจจะวางมือนะครับจากองค์กรนี้ แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องพลิกผันเพราะว่าด้วยกฎขององค์กรเนี่ยถ้าหากว่าเรายังมีบุญคุณอยู่กับใครนะครับบุญคุณนั้นจะต้องทดแทนด้วยกฎขององค์กรและถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามนะครับ นักฆ่าคนนั้นก็จะถูกตามล้างตามล่าและก็ถูกฆ่าในที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย ความที่จอห์นเนี่ยต้องการที่จะวางมือจากนะครับจากงานนี้ จอห์นจึงจำเป็นที่ต้องรับงานชิ้นนี้นะด้วยความจำใจ นะครับแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนะกับพลิกผันเมื่อ นะครับผู้ที่ ไหว้วานให้จอห์นเนี่ยหรือว่าผู้มีพระคุณของจอห์นเนี่ย นะครับ ซึ่งเขาได้ไหว้วานให้จอห์นทำภารกิจนี้และเมื่อจอห์นทำสำเร็จ เขา กลับถูกหักหลังจากผู้ที่ไหว้วาน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้จะสนุกและเข้มข้นแค่ไหนนะครับในภาคที่2เนี่ย มาติดตามไปพร้อมกันครับ ในภาคนี้นะครับจอห์นจะต้องปะทะกับคน2กลุ่มด้วยกันนะครับโดยกลุ่มแรกเนี่ยนะครับเป็นลูกน้องของ หัว หนึ่งในหัวหน้านะครับขององค์กรซึ่ง จอห์นเนี่ยนะครับจะต้องมาฆ่านะครับจะต้องมาเก็บหัวหน้าคนนี้ให้ได้นะครับ และเป็นพี่สาวของผู้จ้างวานนั่นเองนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับก็คือเป็นกลุ่มของ ลูกน้องของผู้จ้างวานซึ่งได้มาหักหลังจอห์นเมื่อจอห์นทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ เอาละเรามาดูกันนะครับว่าจอห์นจะใช้ทักษะนะครับอะไรบ้างนะครับในภาค2นะครับจะสนุกจะเข้มข้นหรือควรจะเติมเต็มในลักษณะไหนนะครับ เอาละไปดูพร้อมๆกันเลยครับ การทุ่มในลักษณะนี้นะครับเราจะต้องควบคุมแขนบริเวณใต้ข้อศอกของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ทำการม้วนตัวเองนะครับหรือว่าทุ่มตัวเองเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งลอย นะครับลอยข้ามตัวไปแล้วก็ นะจอห์นก็เลือกที่จะ บิดคางนะครับใช้มือปั๊มคางนะครับถือว่าเป็นการเล่นงานที่ลงตัวนะครับสวยใช้ได้ ความเข้มข้นก็สนุกมากขึ้นนะครับเมื่อจอห์นหนีการไล่ล่าออกมาทางด้านหน้าของเวทีนะครับทำให้ผู้คนที่กำลังเต้นกันอย่างสนุกสนานเนี่ยเข้าใจว่านี่คือการโชว์นะครับ เมื่อจอห์นโผล่มาทางหน้าเวทีนะครับก็จะต้องลงไปชุลมุนอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะต้องใช้ทักษะในเรื่องของการปัดป้องการหลบหลีกนะครับทักษะการใช้อาวุธระยะประชิดนะครับรวมถึงการ <coughs> จับบิดล็อกในสไตล์ของไอคิโดนะครับผสมปนเปกันไปนะครับ การทุ่มนะครับที่จอห์นเอามาใช้เนี่ยนะครับก็เป็น1ใน4ของท่าล็อกนะครับที่ ผู้ที่จะต้องล็อกนะครับผู้ที่จะทุ่มท่านี้ได้นะครับ1จะต้องมีความเข้าใจเรื่องของการจับการบิดและก็การล็อกนะครับ เพื่อให้มีความแรงจอห์นจะต้องมีการ นะครับก้าวและถอยนะครับเพื่อให้ลดนะครับการใช้กำลังจากข้อมือนะครับเปลี่ยนเป็นการใช้กำลังจากลำตัวแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทุ่มถึงจะมีประสิทธิภาพนะครับเอาละแต่นี่คือในหนังนะครับก็จะมีการนะครับเทคตัวช่วยเพื่อให้ภาพมันออกมาดูสมจริงและสวยงามมากขึ้นนะครับ จากที่จอห์นนะครับได้ทำภารกิจเนี่ยสำเร็จตามที่ผู้ มีพระคุณเนี่ยได้ บอกให้ทำงานชิ้นสุดท้ายนะครับแล้วหนีการไล่ล่ามา ดันมาเจอกับการหักหลังของผู้จ้างวานและการ เขาเรียกว่าเสร็จนาก็ฆ่าโคถึกนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้จอห์นก็ต้อง จัดการนะครับแก้แค้นนะครับกำจัดผู้จ้างวานรวมถึงลูกน้องด้วยนะครับ ฉากนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเอาใจนะครับผู้ที่ชื่นชอบนะครับเรื่องของอาวุธปืนโดยเฉพาะนะครับซึ่งจอห์นจะต้องโชว์ทักษะในเรื่องของการใช้อาวุธปืนนะครับต่อสู้ระยะประชิดทั้งสั้นและก็ยาวนะครับในการที่จะหนีการไล่ล่านะครับและก็กำจัดผู้ที่หักหลังเขานะครับ เมื่อจอห์นนะครับหนีรอดออกมาจากทางลับใต้ดินได้นะครับ ก็ต้องมาเจอกับบรรดานักฆ่านะครับที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ และงานนี้เองเนี่ยจอห์นก็ต้องโชว์ความสามารถนะครับ โดยใช้ของรอบๆตัวเนี่ยแหละมาเป็นอุปกรณ์ในการ ต่อสู้นะครับ แม้กระทั่งดินสอหรือมีดสั้นนะครับ และทักษะการ ต่อสู้มือเปล่านะครับ งานนี้เนี่ยถือว่าสนุกมาก หลักในการใช้นะครับดินสอแทนมีดเนี่ยนะครับ ก็ต้องเล่นงานในตำแหน่งที่มันเปราะบางมันมีความนิ่มนะครับ แต่ถ้าหากว่าไปเล่นงานในส่วนที่มันแข็งอย่างเช่นไปทิ่มกระดูกหรือท่อนแขนอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะไม่ได้ผลนะครับ ก็คือมันอาจจะหักง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ในฉากนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความเหมาะสมน่าสนใจครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ ในการเข้าปะทะเป้าหมายนะครับ ในลักษณะที่เป็นเส้นตรงยังไงก็จะมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจำเป็นต้องเคลื่อนที่เข้าหาเป้าหมายในลักษณะที่มีความต่อเนื่องในขณะต่อสู้ด้วยอาวุธเนี่ยจะต้องเคลื่อนที่ซิกแซกนะครับเป็นรูปตัว S หรือว่าตัว Z ก็แล้วแต่นะครับได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ในส่วนของฉากนี้เนี่ย พระเอกเนี่ยเลือกที่จะ เผชิญหน้านะครับ เอาตัวเข้าแลกโดยใช้เสื้อที่เป็นเกราะกำบังเนี่ยนะครับ แต่ยังไงซะก็จะมีความเสี่ยงและการปัดของพระเอกเนี่ยก็ขาดความเหมาะสมความรัดกุมความปลอดภัย เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้ทำการยิง ในตำแหน่งที่ต่ำแต่พระเอกนะครับใช้มือปัดโดยความเป็นจริงแล้วที่เหมาะสมพระเอกต้องใช้ขานะครับใช้ขาปัดและใช้มือในการตอบโต้อย่างอื่นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพระเอกใช้มือปัดเนี่ยแน่นอนก็อาจจะไปโดนส่วนอื่นๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ ฉากที่สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงของพระเอกนะครับ ที่อาศัยการต่อสู้ในลักษณะเอาตัวเข้าแลก กรณีที่พระเอกพุ่งเข้าตรงอย่างนี้นะครับ แล้วมีการยิงสวนเข้ามาเนี่ยการปัดก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้และแต่บังเอิญว่าในส่วนของ ฉากนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้ที่มันยืดเยื้อนะครับ เพราะจริงๆแล้วเมื่อพระเอกทำการปัดและหลบแล้วเนี่ยให้พระเอกถอยหลังนะครับ ลากขาที่อยู่ข้างหน้านั่นแหละไปข้างหลัง และเอามือที่ถือมีดปักตรงบริเวณตรงท้ายทอยเกมปิดเลยนะครับ แต่ว่าในฉากเนี่ยเขาต้องการที่จะให้มันมีความยืดออกไปก็คือนะครับ หลังจากที่จอห์นนะครับได้ใช้ดินสอแทนมีดไปแล้วเนี่ยก็มาถึงในส่วนของการใช้ทักษะด้านยูยิสึนะครับก็คือการจับบิดล็อกนะครับควบคู่กับทักษะอื่นนะครับ ในกรณีที่จอห์นจับบิดล็อกคอนะครับ จอห์นเลือกที่จะใช้ตัวเนี่ยหรือว่าขาเนี่ยมาครอบอีกฝ่ายหนึ่งไว้ครอบผู้หญิงไว้จริงๆการทำแบบนี้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดการยืดเยื้อของการต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ง่ายก็คือจับค้างไว้เหมือนเดิมนั่นแหละแล้วใช้หน้าแข้งนะครับ กระแทกลงไปบริเวณไหล่นะครับหรือบริเวณหลังเกมก็จะปิดทันทีและการบิดคอเนี่ยก็จะใช้แรงน้อยลงด้วยนะครับส่วน การยิงในขณะนะครับในขณะที่จอห์นทำการ ล็อกด้วยขานะครับของนักซูโม่คนนี้เนี่ยนะครับ ตำแหน่งแรกที่จอห์นยิงเนี่ยคือลำตัวสังเกตได้ชัดว่าการยิงลำตัวเนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งสำคัญนะครับก็จะส่งผลให้เกมมันยืดเยื้อหรืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ยังฝืนได้ยังตอบโต้ได้เพราะฉะนั้นการเลือกตำแหน่ง ยิงบริเวณหัวเนี่ยจึงเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมในลำดับต่อไปนั่นเอง
Tell them all. Whoever comes.
หลังจากที่จอห์นนะครับหนีรอดมาได้หลายครั้งหลายครา ตอนนี้ก็มาถึงนะครับถึงคราวของผู้ที่ทรยศเขานะครับหักหลังเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยในฉากนี้นะครับในฉากนี้จอห์นจะได้ใช้ทักษะการต่อสู้ระยะประชิดเน้นในเรื่องของยูยิตสึนะครับและมีทั้งข้อดี และก็ข้อที่บกพร่องนะครับหลายจุดเหมือนกันนะครับมาดูกันเลยครับ
Kill them. I'll kill them all.
เมื่อมีการเผชิญหน้ากันกลางหอนะครับปืนของจอห์นเนี่ยก็เกิดขัดลำกล้องนะครับหรือว่ากระสุนหมดเนี่ย จึงเปิดช่องให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับลูกน้องของ นะครับของผู้บงการเนี่ย นะเข้ามา ยิงจอห์นนะครับในระยะประชิดแต่บังเอิญว่าจอห์นเนี่ยได้ทำการปัดได้นะครับไม่โดนวิถีกระสุนนะครับแต่การปัดของจอห์นเนี่ยผมเคยพูดแล้ว การปัดและตอบโต้ของจอห์นในลักษณะนี้สามารถทำได้ครับแต่ว่าจะส่งผลให้เกิดความยืดเยื้อในการต่อสู้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับหลังจากที่ตอบโต้เนี่ยเขาก็มักจะปลดอาวุธกันแต่ว่าจอห์นกลับเลือกที่จะใช้การโรนะครับกลิ้งเพื่อที่จะทำการทุ่มอีกฝ่ายหนึ่งและก็ไปปลดอาวุธในขณะที่อยู่บนพื้นนะครับก็ในส่วนนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันก็ถือว่าท่าสวยนะครับสำหรับความบันเทิง แต่จอห์นมาพลาดในเรื่องของการปลดอาวุธนะครับการปลดอาวุธของจอห์นเนี่ยนะปลดผิดนะครับ การปลดอาวุธของจอห์นนะครับ วิธีการทำที่ถูกต้องนะครับเราจะต้องวนปืนนะครับ จับบิดแล้วก็หมุนในลักษณะหมุนเข้ามาหาตัวเอวของเราเพื่อที่จะเข้าสู่ขั้นตอนของการใช้ได้เลยนะครับ หรือบิดจับบิดแล้วก็วนเข้าไปสู่ขั้นตอนของการใช้อาวุธปืน โดยที่ไม่ต้องกลับมาหาเอวก่อนก็ได้นะก็ใช้ได้เช่นกัน แต่การที่จอห์นเลือกที่จะดันนะครับจับบิดแล้วก็ดึงปืนออกไปข้างหน้านะครับ ตรงนี้นะครับมันจะทำให้ปืนเนี่ยหลุดยาก เพราะว่าไม่ได้อยู่ในลักษณะของการควบคุมข้อมือของคนที่เขาจับอาวุธปืนอยู่นั่นเอง การล้มนะครับหรือว่าการ safety ขณะที่เราล้มเนี่ยมีหลายลักษณะนะครับ นักกีฬาก็ใช้การตบเบาะเพื่อกระจายแรง ถ้าเป็นนักแสดงหรือ stand-in เนี่ยก็จะใช้ในลักษณะของการล้มนะครับยกหลังหรือ rolling นะครับในลักษณะที่เอาหัวไปนะครับม้วนหน้าไปหรือออกด้านข้างนะครับแล้วก็กลิ้งแบบด้านข้างนะครับเหมือนกับเราล้มมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะกลิ้งด้านข้างเนี่ยอย่างในหนังเรื่องนี้นะก็จะใช้ลักษณะของการกลิ้งด้านข้างนะครับเพื่อ save ตัว มาถึงในส่วนของการปัดป้องกันหลบหลีกนะครับการตอบโต้ โดยการทุ่มและตามด้วยการปลดอาวุธ จากที่สังเกตมานะครับ 2-3 ตอนเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า จอห์นนะครับไม่ชำนาญในเรื่องของการปลดอาวุธ แต่จะใช้วิธีการกระชากการดึงออกไปนะครับเรียกว่าเพราะการปลดอาวุธเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยในส่วนของการจับการบิดและการล็อก ซึ่งการล็อกในตรงส่วนนี้เมื่อเราบิดเนี่ยจะทำให้นะครับอาวุธหลุดมาในลักษณะที่เขาควบคุมไม่ได้ มันจึงง่ายต่อการปลดอาวุธนั่นเองนะครับ แต่จอห์นเนี่ยใช้ลักษณะของการกระชาก แสดงว่าจอห์นเนี่ยอาจจะไม่ชำนาญในเรื่องของการปลดอาวุธ เพราะเขาจะใช้วิธีการกระชาก เพราะฉะนั้นการปลดอาวุธจริงๆแล้วมันง่ายมากนะครับ ก็คือการทำการจับนะครับ การบิดให้อยู่ในลักษณะของการล็อก เมื่อเราบิดเพิ่มนะครับ อาวุธมันก็จะหลุดจากการควบคุมของเขา นั่นคือลักษณะของการจับบิดล็อกนะครับ ซึ่งจะต้องเข้าใจหลักของการล็อกที่ดีนั่นเอง ปืนนั้นไม่ใช่อวัยวะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีโอกาสที่จะกระสุนหมด หรือว่าปืนขัดลำกล้องนะครับ หรือปืนเสียอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในฉากนี้เนี่ยจอห์นทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อปืนเสียหรือปืนหมดกระสุนก็ขว้างใส่หน้าแล้วพุ่งเข้าชาร์จนะครับ ทันทีพร้อมกับนะครับจับทุ่ม ในฉากนี้เนี่ยถือว่าได้ใช้องค์ความรู้ในเรื่องของยูยิสึได้อย่างดีนะครับ มีความเหมาะสมนะครับ ขอชื่นชมครับ สังเกตการถือปืนเคลื่อนที่ระยะไกลของจอห์นนะครับ การจัดร่างกายค่อนข้างดีมาก ระยะใกล้นะครับ ก็เจอกันใครไวกว่าก็ได้เปรียบไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเข้าสู่ในระยะประชิดเนี่ย สังเกตดูนะครับ เมื่อเข้าสู่ระยะประชิดเนี่ย อาวุธก็พร้อมใช้ มือก็พร้อมที่จะทำการปัดป้อง แสดงว่าได้รับคำแนะนำมาอย่างดีจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็ขอชื่นชมครับสำหรับฉากนี้ สำหรับฉากที่มีการต่อสู้กันในห้องกระจกเงานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีฉากที่น่าสนใจอยู่ฉากหนึ่งก็คือตอนที่มีการยื้อแย่งกันนะเพื่อจอห์นที่จะเข้าไปแย่งอาวุธที่อยู่ตรงบริเวณนะครับบริเวณเอวของอีกคนหนึ่งนะครับจอห์นเข้าไปตะครุบปืนแบบนั้นจะมีความสุ่มเสี่ยงมาก ถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ การล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะโน้มคอไปเพื่อเกี่ยวคางจอห์นนะครับ ให้คางมันเปิดขึ้น แล้วก็จอห์นก็ไม่สามารถที่จะมายื้อแย่งที่อาวุธที่เอวได้ เพราะฉะนั้นจอห์นก็จะโดนยิง ถ้าหากว่าสถานการณ์จริงๆจะเป็นอย่างนั้น แต่ในหนังเนี่ยโอเคละนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งยังโน้มคอมาไม่ถึงนะครับ โน้มแขนมาเกี่ยวคางเนี่ยไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยจอห์นจึงรอดและสามารถที่จะแย่งอาวุธออกไปได้นะครับ ในฉากที่จอห์นกระโดดทะลุกระจกไปนะครับ แล้วก็ใช้คนที่เขา ไปกระแทกเนี่ยล็อกไว้นะครับ ใช้เป็นเกราะกำบัง ป้องกันการยิงจากด้านบน ถือว่าสร้างสรรค์ครับ ฉากนี้ถือว่าสวยงาม การล็อกก็ใช้ได้นะครับ งานนี้เนี่ยยูยิสุจัดเต็มครับ เพนดีกว่าท่าทางจะรอดยากนะครับ คงต้องใช้คำนี้นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยจอห์นเข้าใกล้เป้าหมายเข้าทุกทีแล้วนะครับ อยากจะให้ทุกท่านนะครับลองสังเกตดูการหลบหลีกของจอห์นนะครับ แบบนี้เรียกว่าการหลบหลีกแบบเส้นตรงนะครับ ซึ่งยังไงซะก็ยังไม่พ้นวิถีของอาวุธตราบใดที่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับยังคงรุกได้เรื่อยๆนะครับ เราอาจจะมีโอกาสพลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ต้องการที่จะให้มันพลาดหรือยืดเยื้อเนี่ยให้หลบหลีกในลักษณะวนไปตามทิศทางแรงด้านใดด้านหนึ่ง แล้วแต่การตอบโต้นะครับของเขา และนี่ก็เป็นข้อยืนยันนะครับอย่างหนึ่งว่าเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนมาเป็นการหลบหลีกตามทิศทางแรงหรือแบบแนวเส้นโค้งนะครับ สถานการณ์ก็จะพลิกผันทันที และนี่ก็เป็นคำตอบเช่นกันว่าเมื่อไหร่ที่เราเลือกที่จะปัดป้องและหลบหลีกเป็นแบบแนวเส้นตรง โอกาสพลาดจึงมีสูงค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจริงๆ หรือถ้าไม่เป็นโอกาสของเราจริงๆนะโอกาสพลาดจึงสูงอย่างเห็นได้ชัด ซวยละสิ เงามัจจุราชมาเยือนซะแล้ว
Jonathan, just walk away.
ผู้จัดการโรงแรมพูดไม่ทันขาดคำ จอห์นก็ซัดเปรี้ยงไปนะครับ นี่ก็เป็นตอนจบของจอห์นวิกภาค 2 นะครับ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของจอห์นวิกภาค 3 เพราะอะไร เพราะว่าจอห์นเนี่ยได้มาทำผิดกฎขององค์กรนะครับ นั่นก็คือดันมาฆ่าคู่กรณีในโรงแรมนะครับ และเมื่อจอห์นนะครับได้ทำผิดกฎขององค์กร
Jonathan.
โดยมาฆ่าคู่กรณีในโรงแรมขององค์กร เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาค 3 เนี่ยจอห์นจะต้องถูกนะครับไล่ล่าจากคนขององค์กร เพราะว่าการกระทำของจอห์นในคราวนี้นะครับ มาดูกันต่อในภาค 3 ครับ
You were not made to live as brutes.
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ถูกอกถูกใจ แต่ถ้าหากว่ารู้สึกประทับใจและเห็นว่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์นะครับ และเพื่อที่เราจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันนะครับ ในครั้งต่อไป ก็ฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคำถามมีข้อสงสัยหรือความสนใจที่อยากจะให้ครูทำคลิปเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ที่ช่อง NAKZOOH ได้ให้ไว้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ